สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับอยู่กับเบิดชัยบอนสีนะครับช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ เอ่อ ขายบอนสีเพราะว่าบอนสีโตไม่ทันนะครับเพื่อนๆพี่ๆ ก็มี เอฟ ซี ทักมาถามนะครับว่าน้ำท่วมไหมนะครับก็บอกเลยว่าไม่ท่วมนะครับที่เบิดชัยอยู่ไม่ท่วมเนาะที่ท่วมก็จะมีอำเภอแม่สาย แล้วก็อำเภอเมืองเชียงรายนะครับที่น้ำท่วมเนาะ แต่ของเบิดชัยอยู่ อำเภอเชียงของนะครับก็จะท่วม ท่วมตรงที่หมู่บ้านที่อยู่ริมแม่น้ำโขงนะครับเพราะว่าแม่น้ำโขงหนุนมาแบบสูงมากทุกท่านสูงจนโอ้โห ปีนี้คือท่วมมิดอ่ะ ท่วมแบบโอ้โห ชุมชนที่อยู่ริมแม่น้ำโขงนี่ท่วมมิดเลยนะครับ ก็ของเบิดชัยก็ อยู่ห่างออกมาสิบกิโลนะครับก็เลยยังไม่ท่วมนะครับแต่ก็เฝ้าระวังอยู่นะครับทุกท่านเฝ้าระวังอยู่ ก็ขอบคุณมากๆนะครับที่แบบ เอ่อ ทักถามมานะครับว่าท่วมไหมนะครับพอดีดูข่าวเชียงรายน้ำท่วมหนัก ก็ผมก็ยังเฝ้าระวังอยู่แต่ยังไม่ท่วมที่ผมอยู่นี่ยังไม่ท่วมนะครับแต่ฝนก็ตกทุกวันทุกท่านเนี่ยตอนเนี้ยดู มืดๆอีกแล้วฝนก็จะตกอีกแล้วนะครับเนาะก็ ขอบคุณทุกท่านที่เป็นห่วงนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เป็นห่วงโอ้โห ทักทักทักมาในเอ่อ ไลน์ของเบิดชัยเยอะเลยนะครับขอบขอบคุณจริงๆนะครับเนาะเดี๋ยวยังไงจะอัปเดตสถานการณ์ให้นะครับช่วงนี้ก็ยังไม่ได้ขายบอนสีเพราะว่าการขนส่งอะไรก็เหมือนจะชะงักอยู่เพราะว่าตัวเมืองโดนน้ำท่วมนะครับถนนตัดขาดนะครับก็เหมือนติดเกาะตอนเนี้ย <laughs> เหมือนติดเกาะนะครับเนาะก็รอบๆก็ท่วมหมดแต่อำเภอผมไม่ท่วมนะครับเนาะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับเดี๋ยววันนี้ก็มีเอ่อเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยในการทำบอนสีนะครับมาให้ทุกท่านได้ชมนะครับขอบคุณทุกแรงใจขอบคุณทุกท่านนะครับที่เป็นห่วงแล้วก็ ส่งกำลังใจไปให้ ผู้ที่ประสบอุทกภัยนะครับทั้งอำเภอแม่สายและในตัวเมืองด้วยนะครับเดี๋ยวถ้าได้ เข้าไปในตัวเมืองหรือแม่สายยังไงก็จะลองอัปเดตให้ดูนะครับแต่คงไม่ได้ไปอ่ะ <laughs> เพราะว่าถนนมันขาดเนาะแต่ตอนนี้ก็ฝนตกลงมาอีกแล้วครับทุกท่านไปเราไปดู บอนสีนะครับปัญหาบอนสีนะครับที่ เอฟ ซี ถามมานะครับว่าควรแก้ไขยังไงนะครับทำยังไงถ้าบอนสีเป็นแบบนี้นะครับไปชมกันเลยครับ นี่ครับทุกท่านอันนี้เป็นบอนสีที่มีชื่อว่าไผ่สีสุกนะครับแล้วดูน้องโทรมดิ ไม่สวยเนาะ โทรมแบบเนี้ยเราก็ไม่รู้สาเหตุว่าเกิดจากอะไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกัน วิเคราะห์ได้เลยมีอยู่สองอย่างรากเน่า กับลงหัวนะครับเนาะรากเน่ากับลงหัวแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือเพลี้ยนะครับเพลี้ยกินแต่ดูแล้วคงไม่มีเพลี้ยหรอกหน้าฝนไม่ค่อยมีเพลี้ยนะครับจะมีแต่หน้าหนาว ดู มันเปราะบางมัน คือมันไม่สวยมันโทรม เอฟ ซี ทักถามมาถ้าบอนสีใบ มันเล็กลงเล็กลงอ่ะควรทำยังไงนี่เดี๋ยวผมบอกวิธีให้ก่อนอื่นรื้อเลยทุกท่าน รื้อบอนสีของเรามาดูนะครับนี่ ก็โอ้ดินเสื่อมสภาพด้วยนะครับ แล้วดู นี่ เขาลงหัว <laughs> นี่ไง กรณีนี้คือลงหัวนะครับดู หัวใหญ่เลย ไผ่สีสุกดูครับหัวใหญ่เลยลงหัวเนาะแล้วเราจะทำยังไงอ่ะ เราก็นี่ครับ แกะออกให้หมด นี่ เดี๋ยวเราไปล้างนะครับเนาะล้างรากนะครับแล้วก็ทำการ ปลูกใหม่นะครับเพราะว่าดินเขาเสื่อมสภาพด้วยเนี่ย ก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือดินเสื่อมสภาพดูเป็นโคลนนะครับเละหมดแล้วโคลนเละหมดแล้วเนี่ย คือดินเสื่อมสภาพเดี๋ยวเราจะทำการปลูกน้องใหม่นะครับเดี๋ยวไปล้างรากก่อนนะครับ นี่ครับทุกท่านเรารู้สาเหตุแล้วสาเหตุของ บอนสีต้นนี้ของผมคือ รากไม่เน่านะรากถือว่าไม่เน่านะครับนี่แต่ถ้าแบบเนี้ยถ้าแบบเนี้ยเขาเรียกว่ารากเน่าทุกท่านอาการรากเน่าจะเป็นแบบนี้ นี่ เดี๋ยวให้ดูนี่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  เนี่ยอันนี้คือรากเน่านะครับเด็ดทิ้งก่อน เด็ดออกก่อนนะครับอืม ของผมนี่คือลงหัวดูสิมีหน่อเห็นไหมมีหน่อจริงๆแล้วผ่าได้แล้วนะเนี่ยอย่างน้อยก็ได้ สิบต้นนะครับ ถ้าแบบเซียนจริงๆก็สิบต้นแต่ถ้าอย่างเราๆนี่ก็สี่ห้าต้นก็ได้ละเป็นบอนสีไผ่สีสุกนะครับช่วงนั้นราคาแรงมาก น้องลงหัวทุกท่านน้องลงหัวแต่ผมยังไม่ผ่านะผมรื้อให้ดูแล้วผมจะปลูกใหม่นะครับเราจะทำการปลูกใหม่เปลี่ยนดินใหม่นะครับทุกท่านแค่นี้แหละเดี๋ยวน้องก็จะสวยสะพรั่งขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับอันนี้คือลงหัวนะเนี่ย นี่แบบนี้คืออาการลงหัวนะนี่ดูหัวโตเลยดูเขี้ยว มีเขี้ยวมีหน่อนะครับนี่เขี้ยวนะครับโอ้ได้หลายต้นนะถ้าผ่า มีเขี้ยวมีหน่อนะครับแต่ผมยัง ผมยังเดี๋ยวผมจะปลูกใหม่นะครับไปเดี๋ยวเราไปปลูกกัน นี่ครับทุกท่านเราก็ทำการปลูกเรียบร้อยนะครับเนาะเราก็เด็ดใบที่เสียทิ้งนะครับใบแบบ ใบพวกเนี้ยเนาะ เด็ดทิ้งเด็ดออกให้หมด แล้วก็ทำการปลูกใหม่เปลี่ยนดินใหม่นะครับเข้าตู้อบ เดี๋ยวน้องก็จะสวยสะพรั่งขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับนี่ สวยเนาะไผ่สีสุกถ้ามันฟอร์มดีๆนี่มันสวยนะต้นนั้นผมซื้อมาแพงมาก ต้นเนี้ย แยกหน่อ ซื้อมาทั้ง สองพันห้าร้อย เนี่ย <laughs> โอ้ยแต่แล้วพูดดังไม่ได้ <laughs> พูดดังไม่ได้เดี๋ยวแม่บ้านได้ยิน นี่เรียบร้อยแค่นี้แหละครับวิธีแก้ไขปัญหาบอนสีมันตายยากทุกท่านถ้าเราลื้อหัวเข้ามาปลูกใหม่ มันก็จะงอกขึ้นมาใหม่แล้วใบที่งอกขึ้นมาใบอ่ะก็จะสวยกว่าเดิมนะครับลองดูทุกท่านลองดูแก้ไขปัญหาด้วยการรื้อ ล้างรากปลูกใหม่เปลี่ยนดินเปลี่ยนวัสดุปลูกใหม่นะครับรับรองน้องโตแน่นอนเดี๋ยวเอาไว้จะมาอัปเดตให้ดูนะต้นเนี้ยว่าหลังจากที่เราทำแบบนี้แล้วอ่ะน้องจะมีวิวัฒนาการยังไงบ้างนะครับ โอเคเนาะวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับไม่มีอะไรมากในการทำคลิปวันนี้ <laughs> ช่วงนี้อยู่ช่วงเฝ้าระวังภัยอยู่นะครับเนาะถึงแม้ อำเภอหรือว่าตรงที่เบิดชัยอยู่มันจะไม่ท่วมแต่เราก็อย่าประมาทนะครับเราก็ไม่ประมาทเราก็ติดตามข่าวสารดูเรื่อยๆหมู่บ้านทางหมู่บ้านทางอำเภอทางเทศบาลเขาแจ้งข่าวอะไรผมก็ดูตลอดนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วก็เป็นห่วงเบิดชัยนะครับขอบคุณมากๆกราบขอบคุณเลยนะครับโอเควันนี้ลากันไปก่อนเนาะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีนะครับ สวัสดีครับ